ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับผม เป็น EP ที่เท่าไหร่นะอันนี้ EP ที่ 3 แล้วนะครับ เราก็ต่อเลยนะครับให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็ ลุย ขุดหินเอ้ยไม่ใช่ขุดถ่านต่อเลยนะครับ ก็ขุดหินด้วย หินไปใช้ประโยชน์ เฮ้ยขุดเจอเหล็กเว้ยเฮ้ย ตอนนี้ทอสก็มีน้อยนะ เดี๋ยว เราคราฟทอสมาเยอะๆเราจะลงถ้ำกัน ไม่รู้จะติดถ้ำหรือเปล่านะ ชิวับ นี่ไงเราข้ามไปได้ยังไงเนี่ย ชื่อปั๊บ ชื่อปั๊บ หลังจากห่างหายไป4 วันนะครับผมก็ได้กลับมาแล้วนะ เฮ้ย ค่ำแล้ว นี่แล้วกันนี่ต่อแหละ ปิดถ้ำไว้ก่อน ปักหลักนี้เลยแล้วกัน ทะลุไปไหนเนี่ย สุดแค่นี้เหรอถ้ำโอ้โห ถ้ำสุดแค่นี้เอง นึกว่าถ้ำใหญ่โว้บันเถอะ ปิดน้ำก่อน อุดน้ำ เรียบร้อยแล้ว ทางสะดวก เฮ้ย ทางลงไปอีกครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ที่นี่ก่อน เดี๋ยว ตก เฮ้ยมีทางลงไปอีกว่ะ เราค่อยลงไป เราเคลียร์ด้านบนก่อนแล้วกัน เคลียร์เสร็จแล้ว ชึบ เราก็จะเอาอันนี้ไปด้วย นะ เรามีไม้ไหมนะ มีอยู่เราครับทอสไว้เยอะๆเลยแล้วกัน ผมเป็นคนที่กลัวพวก monster มากเลยนะครับผม ได้ยินเสียงไม่ได้จะหลั่นทันทีเลยเนี่ย ติดไฟไปก่อนแล้วกัน จะลงมาได้ไหม ปิดไว้ ไม่ต้องลงมาหรอก เฮ้ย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  นี่ไงไอ้ตาบ้า เกือบตาย เฮ้อ เกือบแห้งแล้วครับ ติดไฟไว้ นี่นะ โอ้ ตกใจหมดปะโถเอ้ย ผมยิ่งกลัวอยู่ เป็นคนตกใจง่ายอะเนี่ย โถ่เอ้ยตาบ้าเอ้ย อ้าว ขอเติมพลังก่อนแล้วกัน แล้วค่อยลุยต่อ จัดเตรียมอาวุธ อันนี้ไม่จำเป็นต้องถือ เอาไว้นี่ โอเค อาหาร เรียบร้อย ไก่ต่อ ระหว่างที่เรารอ เราก็ไปสำรวจก่อนแล้วกัน ชึบ ว้าว เฮ้ย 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 เราเจอของดีครับท่านผู้ชม โอ้ยพี่คลิปเจอของดีครับ เฮ้ย โอ้ผมยิ่งกลัวอยู่ เดี๋ยวนะ ขอขึ้นไปก่อน เฮ้ย ผมขอถ่ายก่อนนะครับเป็นภาพหน้าปกนะครับ อ้าว โอเคครับเมื่อกี้ผมลงกด ปิดเครื่องนะครับกดดับเครื่องมาเลยหยุดอัดคลิปนะครับผม เดี๋ยว ตรงนี้อย่าเพิ่งมาดีกว่า ไปที่อื่นก่อน ผมปอดแหกว่ะ ผมแบบโคตรผมกลัว ผมกลัว เฮ้ย เป็นคนขี้กลัวครับผม ดูอยู่ไหนวะ ปิดเลย เดี๋ยวขอมีเกาะเดี๋ยวเราจะลุยนะครับ เรายังไม่มีเกาะครับ ผมใจไม่ถึงนะ ฐานเต็มเลยครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านจะไปทำอัพเกาะทำเกาะนะครับ เตรียมพร้อมลง เหมือง เกาะดาบอย่างเงี้ย เมื่อกี้ก็เกือบตายครับเจอซอมบี้เด็ก โอ้โห เกือบแห้งอ่ะ โอเคครับ เราขึ้นไปเอาอาหารก่อน เรากลับบ้านก่อนดีกว่าเว้ย ติดไฟไม่หมดกลัว เอาของไว้นี่แหละเรากลับบ้านแป๊บ What ตกจนได้ ขึ้นไงวะเนี่ย ชึบ 200 คิว อ้าว ยังมีหินเยอะ ไปครับ กลับบ้านก่อนครับ เราเจอของดีครับ ที่ทางไหนวะ โอ้ ทำอีกทำหนึ่งครับ สำรวจไปก่อน ไม่น่ามีอะไรน่ากลัวนะ ไม่น่ามีอะไรนะ น่าจะตันหรือเปล่า ว้าว ทำลึกอยู่นะครับ เรามาเจอขุมทรัพย์อีก เดี๋ยวเราจะมาลุยนะครับ ขอทำเกาะ ขอเอา เหล็กไปทำ อัพ เอ้ย ไม่ใช่ ไปคราฟก่อนนะ จะได้รู้สึกอุ่นใจเสมอ เดี๋ยวเรามาพิชิต เราจะเอาชนะความกลัวกัน อุ้ยพัง เราเตรียมมากี่อันวะเนี่ย เตรียมมาน้อยเสียเหลือเกินนี่ โอ้โห ขุดกูอย่างช้าเลย กลับบ้านก่อน เราทะเลทลายเยอะแล้วนะ อดใจไม่ได้ ขุดให้มันพังเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยคราฟใหม่ แม่งผมโคตรกลัว creeper อะ กลัวมันจริงๆเลยไอ้ตัวเขียวๆเนี่ย อันตราย ใครไม่กลัวแต่ผมกลัวนะ ขอร้องอย่าเจอ creeper ยุบ อ่ะ เรียบร้อย อันสุดท้ายพอดี กลับบ้านดอก กลับบ้าน เฮ้ย นี่ไง ขึ้นยังไงวะเนี่ย ไม้ค่อยตัดใหม่ก็ได้แล้ว ทำทางลงไว้ด้วย กลับบ้านกลับบ้าน โอ้ระหว่างทางเจอหมูด้วย ไปไหน ขอบคุณ ไปดีกว่าไม่ยุ่งกับมันดีกว่า นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ว้าว เดี๋ยวเราค่อย ที่นี่มันอุดมสมบูรณ์จริงๆเลย นั่นไงบ้านเรา นี่ม้าคู่ใจนะครับผม อ๋อ sorry sorry โอ้โหเราไว้ตั้งนาน นี่ด้วย โธ่ขอโทษขอโทษ ครับ ครับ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  อ้าวหินเราไม่มีจริงเหรอ อ้าวหินไปไหนหมดอ่ะ เอ้าจำได้ว่าเรา <laughs> ขอโทษ อ๋อ โอ้ยฉันขอโทษฉันขอโทษ ว้า เอามาไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้หยิบง่ายๆ โอ้ ขอโทษ เถอะ ติดไฟก่อน ไม่ให้ monster เกิดนะครับ โอเค ชุบ ว้าย นี่ นอนดีกว่าเว้ย รอเหล็ก เสร็จยัง เราสร้างนี้ดีกว่า หนึ่งอย่าง สร้างเกาะ สร้างดาบก่อน ให้มันตีแรงขึ้น จะได้ฆ่าพวกนั้นได้อย่างสบาย นี่เก็บไว้ รวบรวมเสบียง แต่กระดูกเรามาทำไมวะ นั่นไงไอ้เขียว ไอ้เขียวนาโน ว่างๆว่างๆรอ ปลูกข้าวดีกว่า เราเริ่มเข้าใกล้ไอ้เขียวแล้วเนี่ย ผมเกลียดไอ้เขียวมาก ให้ทดลองดาบใหม่หน่อย จ้า ชอบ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  โอ้โหทำตั้งนานได้แค่7อันเอง เราก็ทำไปเรื่อยๆรอเหล็ก ตั้งนานได้แค่7อันน่ะ ได้แล้วได้9อันแล้ว มาขายเลยครับ โอ้ไม่คุ้มไม่คุ้มครับไม่คุ้ม สยางอุ้ย อีกแล้ว ได้ก่อนแล้วครับ กางเกงได้ รองเท้าได้แล้ว โอเค แล้วขอ ทำนาแป๊บหนึ่งนะ ปลูกข้าวแป๊บเดียว เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ด้านไหนดี เอาไว้ด้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวร่องตรงกลางเราจะเอาน้ำมาใส่นะ อ้าวไม่เหลือเฮ้ยจำได้ว่ามีเหลืออยู่อันนึงอยู่ในนี้น่า จริงด้วยแฮะ ติดไฟให้ด้วย โอเค มา โอเคนะเราจะ ลุยอีกครั้งละ เสบียง เตรียม มา เราเห็นเหมืองตรงนั้นอีกหนึ่งเหมือง แต่ เราจะ ลุยเหมืองนี้ก่อนนะเราเจอขุมทรัพย์แล้ว ในที่สุดก็ถึงนะครับผม เอ๊ะอยู่ไหนวะ โอเคครับ แล้วก็ปิดไว้เลย มา ข้าพร้อมแล้ว เสียง เหมือนรถไฟรถราง โอเคครับ น้องคลิปก็ยังไม่มีนะครับน้องคลิปหายไปไหนแล้วไม่รู้ ไอ้เขียว ไม่มีครับซ้ายขวา ใช้วิววิวยังไม่รู้ครับ ผมกลัว เอาเล็กก่อน จะมาจะเอนะ น้องกีเลยนะ ติดไฟก่อน ก็โอเคเขาก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาต่ออีกนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ตัดจบแบบง่ายๆเลยนะ ก็อย่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม แล้วคลิปหน้าเป็น part ที่4ป่ะ น่าจะถูกนะครับก็ บ๊ายบายก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่